เคยไปร้านตัดผมสำหรับเด็กๆกันไหมคะ นี่วันนี้ไอจะพาไปนะ เพราะว่าพาล็อกกี้กับพินดาไปตัดผมสระผมพอดีต้อนรับเปิดเทอมค่ะ จะบอกว่าร้านตัดผมเด็กร้านนี้นะ เขามีหลายสาขา แต่อย่างที่ไอมาเนี่ยไอมาที่สาขาเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ คือเป็นบริการครบวงจรเลย เด็กๆจะตัดผมสระผม แล้วก็ดูการ์ตูนไปด้วย มีเด็กเอ็นด้วยนะคะ คือแบบว่าทำให้เด็กๆมีความสุข แล้วก็ไม่กลัวในการเข้า barber เนาะ ใครก็ไม่รู้ไม่ตัดผมให้เขานะ พี่ๆทุกคนก็จะใจเย็นนะคะ อย่างบางคนเนี่ยถ้ามีลูกจะรู้กันว่าบางทีเด็กๆไปตัดผมในช่วงครั้งแรกตอนแรกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราเกรงใจคนอื่นจังเลย เพราะบางร้านนะเขาก็ไม่ได้มีเฉพาะเด็กเนาะ มีผู้ยงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นร้านที่แบบว่าทำให้เด็กเฉพาะจุดเนี่ยก็จะดีงามมากๆเลยค่ะ ส่วนของน้องพินดาเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันวันนี้มา เพราะว่าลูกสาวเนาะก็ไม่ค่อยได้ตัดผม เราก็จะเน้นว่าเราเล็มให้เขาเอา วันนี้เข้าร้านแบบชุดใหญ่ตัดสระไดร์ แล้วก็พินดาขอทำเล็บด้วยค่ะ ส่วนเฮียล็อกเนี่ยก็มาตัดเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะเขาตัดตั้งแต่เด็กๆเลย ก็เมื่อก่อนก็ร้องไห้แบบนี้แหละค่ะ พอมาทำเนี่ยก็เริ่มชินขึ้นเรื่อยๆนะคะ โตขึ้นเขาก็เริ่มแบบว่าไม่มีงอแงแล้วล่ะ เจ้าพินดานะนี่กางเล็บให้พี่เขาทาเล็บให้เลือกสีเอง เลือกสติกเกอร์เอง ไม่มีงอแงเลยค่ะ นั่งดูการ์ตูนไปทำไปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนะ พี่ๆเขาก็จะเก็บเช็ครายละเอียดให้นะคะ ส่วนน้องร็อกกี้เนี่ยตัดเสร็จแล้วค่อยสระเขาก็จะมีเตียงสระผมแล้วก็เป่าแห้งให้น้องเรียบร้อยเลยค่ะอ่ะโชว์เล็บพินดาหน่อยค่ะ แบบนี้เลย ใครสนใจก็มากันได้นะคะ ที่ร้านมิลค์นะคะ อย่างไอก็ใกล้เซ็นทรัลพระรามสองอย่างที่บอกไปนะคะ search หากันได้จ้ะ รับรองว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ผิดหวังนะ